ถ้าเรานั้นไปเบียดเบียนผู้อื่น ไปเบียดเบียนสามี ไปเบียดเบียนภรรยา หรือไปเบียดเบียนลูก ไปเบียดเบียนพ่อแม่ ด้วยการทำร้าย ด้วยการทรมาน ด้วยการตบตี หรือด้วยการคิดไม่ดี ด้วยการพูดไม่ดี ทำไม่ดี ทำร้ายร่างกายต่างๆ มันอาจจะยังไม่ส่งผล ชีวิตเรายังดีอยู่ ชีวิตเรายังร่ำรวย การงานก็ดี เจริญรุ่งเรืองแต่เมื่อวิบากกรรมส่งผลชีวิตของคุณผู้ชมที่มีทุกอย่างนี้ มันก็อาจจะพังลงก็ได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมเองก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรมในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาว่า คนที่มีโรคมาก คนที่เจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลานั้น เขาสร้างเหตุปัจจัยอะไรมา หรือสร้างกรรมอะไรมา เขาจึงได้เป็นคนที่มีโรคมาก เพราะว่าหลายๆท่านเองนะครับ ก็อาจจะมีลูกหลาน หรืออาจจะมีคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ คนใกล้ตัวเป็นคนที่เจ็บป่วยออดๆแอดแอด หรือเป็นคนที่สารพัดโรค เป็นคนที่มีโรคมาก เขาสร้างเหตุปัจจัยอะไรมา ทำกรรมอะไรมา ชีวิตของเขาจึงได้เป็นทุกข์ทรมานแบบนี้ เพราะบางท่านเองเมื่อเจ็บป่วยแล้ว ก็อาจจะหาสาเหตุไม่ได้ หรือพอเจ็บป่วยโรคนี้ก็เป็นโรคอื่นตามมา มีโรคอื่นมาแทรกซ้อน ทำให้เป็นหลายโรคบางท่านเองก็ไปตรวจแล้วตรวจอีก ก็หาสาเหตุในการเป็นโรคไม่ได้ บางท่านเองต้องทุกข์ทรมานอยู่กับโรคที่เกิดขึ้น หรือต้องนอนติดเตียง มีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา บางท่านเองก็อาจจะไม่มีคนดูแลช่วยเหลือ ก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียว เหตุปัจจัยแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เราไปสร้างกรรมอะไรมาจึงได้เจ็บป่วยทุกข์ทรมานสารพัดโรคแบบนี้ ซึ่งในเรื่องของคนที่เกิดมานั้นมีโรคมาก พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน ว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้เขานั้นเป็นคนที่เกิดมามีโรคมาก ก็คือเขาเคยสร้างกรรมด้วยการเป็นคนที่ชอบเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรืออาจจะเป็นมนุษย์ด้วยกันเขาเป็นคนที่เบียดเบียน ไม่ว่าจะด้วยฝ่ามือ หรือด้วยก้อนดินท่อนไม้ หรือด้วยศาสตรา หรือด้วยอาวุธนั่นเอง คือเขาเป็นคนที่ชอบคิด ชอบพูด ชอบกระทำเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นด้วยการทำให้เขาทรมาน หรือทำให้เขาเจ็บปวด หรือทำให้เขาเสียใจ อาจจะตบตีเขาไปทำร้ายร่างกายเขาทำให้เขาได้รับความทุกข์ทรมาน พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการเบียดเบียนผู้อื่น การทำร้ายผู้อื่น การทำให้คนอื่นนั้นเสียใจทุกข์ทรมาน ถ้าทำให้มาก ทำให้เจริญแล้ว ถ้าตายไปแล้ว ถ้าไม่ถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย แต่ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ ณ ที่ใดๆก็ตาม จะเป็นคนที่มีโรคมาก ดังนั้นเหตุปัจจัยที่หลายๆท่านเอง หรือคนใกล้ตัวของเรา ลูกหลานเราเกิดมาบางคนก็เป็นสารพัดโรค เป็นโรคนู้นโรคนี้ รักษาแล้วรักษาอีกก็ไม่หาย รักษาโรคนี้หายก็มีโรคใหม่เข้ามา หรือคนใกล้ตัวเรา สามีเรา ภรรยาเรา พ่อแม่ ญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายายเรา เมื่อถึงเวลาที่วิบากกรรมนั้นส่งผล เขาเองก็จะมีอาการเจ็บป่วย เป็นโรคนู้นโรคนี้สารพัดโรค บางคนก็อาจจะนอนติดเตียงทุกข์ทรมาน เช่นสามีหรือภรรยาอาจจะเป็นคนที่ชอบคิดไม่ดี ชอบคิดประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียนกับคู่รักของตัวเอง หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบพูดโกหก ชอบด่า ชอบพูดคำแสบๆเผ็ดๆ ให้สามีให้ภรรยา เขาเกิดความทุกข์เกิดความเสียใจ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบกระทำ ทำร้ายสามี หรือทำร้ายภรรยา ด้วยการตบตี หรือทำให้เขาทุกข์ทรมาน และเมื่อวิบากกรรมมันส่งผลชีวิตณปัจจุบัน ก็อาจจะเป็นคนที่มีโรคมาก เป็นคนที่เจ็บป่วยออดๆแอดๆ หรือเจ็บป่วยด้วยสารพัดโรค หรือพ่อแม่บางคนเองก็อาจจะเป็นคนที่ชอบด่าลูก ชอบทำร้ายลูก ชอบตบตีลูก ชอบทำให้ลูกนั้นเกิดความทุกข์ใจ เกิดความเสียใจ เมื่อถึงเวลาหนึ่งจากกรรมที่เรานั้นคิดไม่ดี พูดไม่ดี หรือทำไม่ดีต่อลูกของเรา เราเองก็จะได้รับวิบากกรรม ก็จะเป็นคนที่เจ็บป่วยหรือเป็นโรคมาก พ่อแม่บางท่านเองอายุก็ยังไม่มาก แต่ก็ต้องมาเจ็บป่วยด้วยสารพัดโรค หรือลูกบางคนนั้นเป็นคนที่ชอบคิดไม่ดี ชอบด่าว่าพ่อแม่ ชอบทำร้ายพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่นั้นเกิดความทุกข์ใจ เกิดความเสียใจ เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่วิบากกรรมนั้นส่งผล ก็ทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นมีแต่ความทุกข์ สารพัดโรค เป็นโรคโน้นโรคนี้เจ็บป่วยบ่อย ธุรกิจกำลังไปได้สวย การงานกำลังดี ชีวิตกำลังดี แต่อยู่ดีๆตัวเองก็มีโรคสารพัดโรค บางทีก็หาสาเหตุไม่ได้ และบางทีพอเป็นโรคนี้แล้วรักษาก็ดีขึ้น แต่ก็มาเป็นอีกโรคหนึ่ง นี่คือผลวิบากกรรมจากการคิดไม่ดีหรือการพูดไม่ดี เบียดเบียนพ่อแม่ ทำร้ายพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่นั้นเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ เพราะวิบากกรรมนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสอยู่แล้วนะครับว่ามันจะส่งผลอยู่สามอย่าง ถ้าเรานั้นไปเบียดเบียนผู้อื่น ไปเบียดเบียนสามี ไปเบียดเบียนภรรยา หรือไปเบียดเบียนลูก ไปเบียดเบียนพ่อแม่ ปัจจุบันนี้วิบากกรรมที่เราเบียดเบียนผู้อื่น ด้วยการทำร้าย ด้วยการทรมาน ด้วยการตบตี หรือด้วยการคิดไม่ดี ด้วยการพูดไม่ดี ทำไม่ดี ทำร้ายร่างกายต่างๆ มันอาจจะยังไม่ส่งผลชีวิตเรายังดีอยู่ ชีวิตเรายังร่ำรวย การงานก็ดี เจริญรุ่งเรือง แต่เมื่อวิบากกรรมส่งผล ชีวิตของคุณผู้ชมที่มีทุกอย่างนี้ มันก็อาจจะพังลงก็ได้ มันอาจจะดิ่งลงเหวก็ได้ มันอาจจะตกต่ำก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองอย่าชะล่าใจ อย่าประมาท ว่าวิบากกรรมจากการเบียดเบียนผู้อื่นนั้น มันไม่ส่งผล เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสอยู่แล้วนะครับว่าวิบากกรรมนั้นมันจะส่งผลอยู่สามอย่าง คือถ้ามันไม่ส่งผลณตอนนี้ ณปัจจุบันนี้ หรือทันควัน มันก็จะส่งผลในเวลาต่อมา ซึ่งเวลาต่อมานี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันต่อมานานแค่ไหน บางท่านเองชีวิตตอนนี้กำลังดี ถึงแม้ว่าจะเบียดเบียนผู้อื่น ถึงแม้ว่าจะทำร้ายผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็ตาม แต่ก็ไม่ได้รับผลวิบากกรรมที่เคยทำไม่ดี แต่พอถึงเวลาต่อมาอาจจะหนึ่งเดือน หนึ่งปี หรือสิบปี หรืออาจจะทั้งชีวิตมันก็ไม่ส่งผล แต่บางท่านเองผ่านไปสิบปี ยี่สิบปี พอถึงวิบากกรรมที่เคยทำไม่ดี ทำให้คนอื่นนั้นทุกข์ทรมาน พอกรรมมันส่งผลชีวิตที่เคยดี ชีวิตที่เคยมีทุกอย่าง เงินทองที่มีมากมาย แต่สุขภาพร่างกาย หรือการเป็นโรคนี้มันมาเยือนมันมาถามหา ชีวิตก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดสารพัดโรค หาสาเหตุไม่เจอ หรือรักษาไม่ได้ รักษาไม่หาย ก็ต้องนอนติดเตียงทุกข์ทรมาน นี่คือผลวิบากกรรมที่มันอาจจะส่งผลในเวลาต่อมาก็ได้ ซึ่งณปัจจุบันนี้หลายๆท่านเองก็กำลังเจอวิบากกรรมนี้อยู่ แต่บางท่านเองก็อาจจะไม่เจอทั้งชีวิตก็ได้ แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันไม่ส่งผลในเวลาต่อมา แต่มันอาจจะส่งผลในเวลาต่อมาอีกก็ได้ ซึ่งต่อมาอีกนั้นมันอาจจะส่งผลข้ามภพข้ามชาติก็ได้ อย่างเช่นบางท่านเองพอมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็มีโรคมากตั้งแต่เด็กสารพัดโรค อันนี้ก็เป็นเหตุปัจจัย หรือเป็นผลวิบากกรรมที่เราเคยทำมาแล้ว ด้วยการเบียดเบียนสัตว์อื่น ด้วยการทำร้าย ด้วยการตบตี หรือทำให้สัตว์อื่น หรือทำให้คนอื่นนั้นทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นอย่าประมาท วิบากกรรมจากการคิดไม่ดี เบียดเบียนผู้อื่น หรือการพูดไม่ดี พูดเบียดเบียนผู้อื่น หรือการทำร้ายผู้อื่น ทำให้คนอื่นนั้นทุกข์ทรมาน มันอาจจะส่งผลทันควัน หรือไม่ก็ส่งผลในเวลาต่อมา หรืออาจจะส่งผลในเวลาต่อมาอีกก็ได้ และมันอาจจะส่งผลข้ามภพข้ามชาติก็ได้ ถ้าเรานั้นยังอยู่ในสังสารวัฏ ยังไม่สามารถออกจากขันธ์ทั้งห้า ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงความหลุดพ้นได้ ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับรูปเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณอย่างไม่จบไม่สิ้น เพราะการที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี้ มันก็เป็นเพราะเราสร้างเหตุปัจจัยมาแล้ว เราสร้างกรรมเพื่อให้ได้ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ณ ปัจจุบันนี้ อันนี้คือกรรมเก่า และการคิดการพูดการกระทำณปัจจุบันนี้ อันนี้คือกรรมใหม่ ฉะนั้นเราทุกคนต่างก็ต้องคิด ต้องพูด ต้องทำ ไปในทางที่ถูกต้องถูกทำ ไม่อย่างนั้นเราเองก็จะได้รับผลแห่งวิบากกรรม อาจจะทันควันหรือในเวลาต่อมาหรือในเวลาต่อมาอีกก็ได้ เพราะถ้าเราเองยังคิดยังพูดยังทำไม่ดีอยู่แบบนี้ วิบากกรรมนั้นเมื่อถึงเวลามันก็จะส่งผลทำให้เรานั้นต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ และเมื่อเกิดความทุกข์ทรมานทั้งทางกายทางใจ เราเองก็จะไปโทษสิ่งอื่นไปโทษคนอื่น ว่าเป็นคนอื่นกระทำให้เรา แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจของเรา ฉะนั้นการที่เราจะแก้มันต้องมาแก้ที่ตัวเรา มาสำรวมที่ตัวเรา ด้วยการคิดดี ด้วยการพูดดี ด้วยการทำดี จะได้ไม่ต้องทุกข์กายทุกข์ใจเหมือนณปัจจุบันนี้ ซึ่งหลายๆท่านเองพอมีโรคมาก พอเจ็บป่วยแล้ว ก็ผ่านโทษคนอื่น โทษคนโน้น โทษคนนี้ว่าเป็นเพราะคนอื่นที่ทำให้ตัวเองนั้นต้องมาเจ็บป่วย ต้องมาทุกข์ทรมานแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะวิบากกรรม จากการคิด จากการพูดและการกระทำของเราเอง ซึ่งมันไม่ได้เกิดจากคนอื่น แต่มันเกิดจากการที่เรานั้นไม่เชื่อในเรื่องของผลกรรม เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า คนที่ไม่เชื่อในเรื่องของกรรมนั้นอันตรายอย่างยิ่ง ท่านเปรียบเสมือนคนที่เขาเอาเครื่องดักปลามาไว้ที่ปากแม่น้ำ ซึ่งไม่ใช่เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย แต่เป็นไปเพื่อความชิบหายวายวอดของสัตว์ทั้งหลาย คนที่ไม่เชื่อว่ากรรมมีจริงนั้น ก็เปรียบเสมือนเอาเครื่องดักปลานั้นไปวางปากแม่น้ำ ดังนั้นถ้าเราเชื่อว่าผลแห่งกรรมหรือกรรมนั้นมันไม่มีอยู่จริง มันก็นำพาให้เรานั้นชิบหายวายวอด เพราะคนที่มาบอกเราว่ากรรมนั้นไม่มีอยู่จริง ก็แสดงว่าเขาไม่ได้มาเกื้อกูลเรา ไม่ได้มีความเมตตาต่อเรา แต่เป็นไปเพื่อให้เรานั้นชิบหายวายวอด ทำให้เรานั้นไม่สำรวมกาย ไม่สำรวมวาจา ไม่สำรวมใจ เราก็จะไปเบียดเบียนผู้อื่น ไปทำร้ายสัตว์อื่น ไปทำร้ายผู้อื่น ไปทำให้คนอื่นทุกข์ทรมาน ไปทำให้สามี ไปทำให้ภรรยาทุกข์ทรมาน ไปทำให้ลูกหรือไปทำให้พ่อแม่ทุกข์ทรมาน สุดท้ายเมื่อวิบากกรรมมันทำงานมันส่งผล เราก็จะเป็นผู้ที่มีความทุกข์ทั้งทางกายทางใจ เราก็จะเป็นผู้ที่มีโรคมากสารพัดโรค นี่คือเหตุปัจจัยที่ทำให้หลายๆคนนั้นเกิดมาเป็นคนที่มีโรคมาก ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่มีความสงสัยว่าญาติพี่น้องหรือลูกหลานหรือพ่อแม่หรือสามีภรรยานั้นอยู่ดีๆ ทำไมเขาจึงมีโรคมาก ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ ก็หันกลับมาสำรวมตัวเอง เพราะว่าไม่มีใครทำให้เราได้ นอกจากตัวเราเอง ด้วยการกลับมาสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ คิดดี พูดดี และทำดีครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ